โอ้ย มา วันศุกร์ได้กินเหล้าสักที ปาร์ตี้ปล่อยนกพิราบ
อิสระครับพี่
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็วันศุกร์อะวันศุกร์กินเหล้าได้ไม่ใช่เหรอ
ถูบ้านยัง
ถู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 แล้ว
ซักผ้ายัง
ซัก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 แล้ว
ล้างจานยัง
อะไรมันจะนั่งหนาล้างหมดแล้วเนี่ยวันศุกร์อะเป็นวันของพวกเราพวกเราจะกินอะไรก็ได้
แล้วไป
โอ้ นั่งเป็นแม่มาฉลองต่อ มาน้องเขย สว่าง ว่าไปแล้วนะ เราสองคนอ่ะ ไม่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยมันนานแล้วนะ คืนนี้ไปหน่อยไหม <laughs> ติดลมอ่ะ
ผมอะอยากไปอยู่นะพี่ แต่กลัวน้องสาวพี่อะจีน่า
<laughs> ก็แค่น้องสาวพี่อะพี่เอาอยู่ไม่ต้องกลัว
แล้วซออะพี่
<laughs> อาสว่างไม่รู้อะไร พี่เคนกับพี่เปิ้ลนะ ทำพันธสัญญากัน
Okay.
อยู่ข้างนอก พี่อะเกรงใจพี่เปิ้ล แต่อยู่ข้างในอ่ะพี่เปิ้ลอ่ะกลัวพี่
ถ้าเราไปอ่ะพี่เราจะไปยังไงอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถก็เสียงดังอีกเดี๋ยวพวกเขาได้ยินอีกพี่
<laughs> สว่าง สว่างเนี่ยไม่โทษสว่างนะ สว่างเพิ่งเข้าวงการหนีเที่ยวกลางคืนใหม่ๆนะสว่างต้องฝึกเยอะ มา
พี่โทรหาใครครับ
เดี๋ยวก็รู้ สวัสดี แก๊ปใช่ไหม ที่เดิมนะ หน้าหมู่บ้าน10 นาทีเจอกัน เหมือนเดิม หน้าหมู่บ้านนะ เห็นป่ะ
สุดยอดนะพี่
ต้องฝึกอีกเยอะ
ครับ
ทีนี้ก็ไว้วางใจได้นะทุกอย่างละมา
ครับ ชนครับพี่
มา คืนนี้ ปาร์ตี้ปล่อยนกพิราบชน เย
ครับ
้
พี่เกณฑ์ จีน่าโทรมาพี่
วางสายก็จบ
แล้วผมทำไงต่อพี่
ปิดเครื่อง
ผมไม่กล้าปิดอ่ะพี่
ปิดละ น้องสาวพี่ไม่ต้องกลัว ทำไม เมื่อคืนไม่เรียกพี่กลับมา
ผมเรียกพี่ตั้งนานแล้วพี่ไม่ยอมกลับพี่อะติดพิตตี้
ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ พี่ขอรับผิดชอบแต่เพียงคนเดียว
พี่เรามาด้วยกันนะ โดนก็ขอโดนด้วยกันเถอะ
สว่าง สว่างไม่รู้ พี่ กับพี่เปิ้ลแต่งงานกันมานานแล้ว พี่กลับไปรับหน้าก่อน อย่างมากเนี่ย พี่ก็โดนพี่เปิ้ลด่าแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง <laughs> แต่สวงไม่เหมือนกัน สวงอ่ะเพิ่งแต่งงานกับจีน่า พี่ไม่อยากให้เป็นเพราะเรื่องราวในคืนนี้ ต้องแตกแยกกัน
ครับพี่
เดี๋ยว พี่จะนั่งแก๊บกลับไปก่อน พี่จะกลับไปรับหน้าพี่ขอรับผิดชอบทุกอย่างเอง ส่วนซวงอ่ะ นั่งแก๊บตามหลังมา แต่ซวงอ่ะ ต้องแวะปั๊มนะ
ทำไมอ่ะพี่
ไปซื้อครีมอาบน้ำ ไปซื้อเสื้อตัวใหม่ ซวงดูดิเสื้อผ้าตัวเนี้ย มันมีกลิ่นน้ำหอม กลิ่นเหล้า เสื้อตัวเนี้ย เดี๋ยวอาบน้ำในห้องน้ำคนพิการของปั๊มเสร็จแล้วเนี่ย
ครับพี่
เอาเสื้อตัวเนี้ยยัดใส่กระเป๋าเลย ไม่อยากให้น้องสาวพี่เห็น
ครับผม ได้ครับพี่
มันไม่ดี
ครับผม
เออ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ในฐานะที่ซวงเนี่ย เพิ่งเข้าวงการหนีเที่ยวกลางคืนใหม่ๆ ซวงต้องจำไว้ ลูกผู้ชายอย่างเราอ่ะ จะเที่ยวยังไง ห้ามลืมครอบครัว รู้ไหม
ครับพี่
พี่ไปรับหน้าก่อนละ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ คนอย่างนี้แหละที่ผมเคารพและนับถือ สุดยอดไอดอลอ่ะ
Okay.
ไอ้ช่วงมึงมา
ที่รักที่รักโอ้ยโอ้ย หมดกันเลยนะกู
บอกมาเดี๋ยวนี้นะไปเที่ยวด้วยกันมาหรือเปล่า
ทุกคนครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อที่ผมพูดทั้งหมด ทุกคนก็ค้นกระเป๋าไอ้ซวงได้เลยว่ามันอะไปเที่ยวอาบอบนวดจริงหรือเปล่า
อะไรกันพี่พี่นั่นแหละชวนผมไปคาราโอเกะ
นี่ไงครับทุกคนที่ผมบอกกับทุกคน ว่าไอ้ซวงเนี่ยมันต้องใช้แผนสองโทษแล้วผมอะเป็นคนชวนมันที่ไปเที่ยวคาราโอเกะ
ใช่จริงๆด้วยมานี่ มานี่หันหลังมา นี่ไง อี เหมือนที่พี่เคนพูดจริงๆด้วยกลิ่นน้ำหอมเสื้อก็กลิ่นน้ำหอมผมก็เปียก ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีที่ช่วยจีน่าเฝ้าทั้งคืน มานี่มามึงมานี่
อืม
มึงไปอาบอบนวดที่ไหนเพิ่งแต่งงานกันมา
ที่รักไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเชื่อพี่เคนพี่เคนช่วยผมด้วยพี่เคนพี่เคนช่วยผมด้วยพี่เคน
ไม่เคยเชื่อใจเสาหลักครอบครัวคนนี้เลย
ที่รักเขาขอโท
ษอ่ะไหนดูซิเหนื่อยไหมอ่ะไปเฝ้ามาทั้งคืนเลย
เขาไม่เหนื่อยหรอกยุงกัดนิดนึง
อืม โอ้ยไหนดูซิ น่าสงสารน่ะเดี๋ยวทายาให้
นี่ นะเขาไม่เคยลืม
น่ารักอะที่รัก เออเป็นอะไรอะที่รักเป็นอะไรทำไมตัวสั่นขนาดนี้
ไม่เป็นอะไรสงสัยยุงกัดไข้มาลาเรีย
ไปโรงพยาบาลเลยค่ะไปค่ะไปโรงพยาบาลที่รัก
ไม่เดี๋ยวก็หาย
ไม่เป็นไรที่รักเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
เดี๋ ยวก็หาย
เป็นอะไรไปไม่ได้ที่รักไป
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย